สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ นะครับเป็น เหรียญกะลาตาเดียวนะครับแกะเป็นรูปพระราหูนะครับของหลวงปู่จื่อ นะครับวัดเขาตาเงาะ นะครับ จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า กะลาตาเดียวนี่ก็เป็นทนสิทธิ์นะครับไม่เสกก็ขลังอยู่แล้ว นะครับนี่มาแกะเป็น รูปพระราหูด้วยซ้ำนะครับแถมยัง มีพระเกจิ นะครับที่มีพลังจิตสูงๆเสกเข้าไปอีกนะครับ นะครับ ก็จะทำให้วัตถุมงคลนี้น่า เลี่ยมห้อยบูชาเป็นอย่างยิ่ง นะครับผม จริงๆ ห้อยได้เลยนะตรงนี้เป็นรูแต่ว่าแนะนำว่าถ้าถ้าบูชาไปแล้วเนี่ยเอาไปเลี่ยมดีกว่าเพราะว่า ต่อไปเกิดมีราคาแพงขึ้นมาเนี่ย นะครับ ก็จะทำให้ ราคาลดลง นะครับ คุณค่านะไม่ลดแต่ว่ามูลค่าจะลดนะครับเนื่องจากความสวยงาม นะครับข้างหลังนี้ก็แกะไว้นะครับมีคาถาเป็น นะครับ อักษร นะครับ มียันอยู่แล้วก็มีคำว่าหลวงปู่จื่อแล้วก็เลขแปดสิบ นะครับ มาพร้อมกล่องนะครับกล่องสวยสดงดงามก็ได้เป็นกล่องคริสตัล นะครับ นี่ครับสวยนะครับหน้าเลี่ยมห้อย ร้านมีอยู่องค์เดียวเองนะครับ ใครสนใจต้องรีบหน่อย นะครับต่อไปก็น่าจะเป็นวัตถุมงคลที่มีราคาสูง นะครับ เป็นไม้กะลาตาเดียวนะครับ สนใจก็ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ